กระทรวงวัฒนธรรม สำนักนายกรัฐมนตรี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน โตโยต้า ห้าสิบ ปีร่วมทางตลอดมาเคียงข้างตลอดไป ปตท.
ให้เป็นเขียนเป็นอายไลเนอร์เป็นเหลี่ยม คือแบบว่าให้เลยหางตามานิดนึงแล้วก็เป็นเหลี่ยมแล้วก็ไล่ทรง smooth ก็คืออยากได้ผมที่ข้างหลังก็เป็นตรงๆธรรมชาติธรรมชาติเลย
คนสวัสดีค่ะเป็นไงกันบ้างคะไหนมาดูกันดีกว่าว่าเสื้อผ้าเป็นไงบ้างมา
เอ่อพี่หมวยครับ
ก็ดีนะเพราะเขาเป็นคนตัวเล็กช่วงขาเขาก็จะ เล็กยาวก็จะช่วยได้เออกระโปรงก็เป็นศอกโอเคค่ะ พี่แอดว่าต้องเปิดตะเข็บ เนี่ยเปิดเกล็ดเนี่ยออกหมดเลย ต้องเปิดออกหมดเลย เปลี่ยนใครล่ะคะที่รัก ทุกคนเขามีคนของเขาหมดแล้วเป็นการจับฉลาก เราต้องแก้ปัญหาด้วยตัวของเองเพราะเราเป็นคนออกแบบ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ปัญหาจากผลกรรมที่เราได้ออกแบบเอาไว้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นพี่พี่จะเปิดตะเข็บออกทั้งหมด เราต้องคิดเผื่อ เข้าใจไหมเราก็ต้องทำกันบ้านเราได้คนนี้เราต้องไปหาดูเขาหน้าตาเป็นยังไงอะไรยังไง Mood and tone อยากให้อยากให้ดีไซเนอร์ทุกๆท่านอธิบายนางแบบของตัวเองด้วยนะคะว่าอยากได้ mood ประมาณไหนนางแบบทุกท่านที่เราเชิญมาในวันนี้เป็นนางแบบที่พิเศษจริงๆทุกๆคนมีประสบการณ์ ระดับแนวหน้าของเมืองไทยกันหมด
ถึงเวลาที่เราจะทำการตัดสินแล้วนะคะว่าผลงานการออกแบบของใครจะได้เป็น Masterpiece ในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งทั้งห้าท่านนั้นประกอบไปด้วย อาจารย์เผ่าทองทองเจือ นักวิชาการด้านศิลปวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ไทย ผู้ที่ถูกยกให้เป็นกูรูอันดับหนึ่งทางด้านผ้าไทย คุณม้าอรนภากฤษฎี นักแสดงนางแบบชื่อดัง ผู้คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมากว่า สามสิบ ปี คุณฟอร์ด กุลวิทย์ เลาสุขศรี บรรณาธิการนิตยสารแฟชั่น และสองนักแสดงสาวชื่อดังที่ปัจจุบันเธอทั้งคู่รับบทเป็นคุณแม่ในชีวิตจริง คุณหน่อยบุษกรวงพัวพันธ์ และคุณกบสุวนันท์ปุณกัน และโจทย์ในสัปดาห์นี้นะคะก็คือผ้าไหมลูกแก้วค่ะกับการออกแบบให้เป็นชุดของขวัญสำหรับแม่ กติกาในการแข่งขันนะคะก็คือเราจะมีผ้าไหมลูกแก้วให้กับผู้ออกแบบทุกคน ผ้าแต่ละชิ้นก็จะมีลวดลายและสีสันที่แตกต่างกันแต่ละคนจะได้รับผ้าที่ไม่เหมือนกันโดยใช้วิธีการจับฉลากว่าใครจะได้ผ้าไหมลูกแก้วชิ้นไหนไปออกแบบตัดเย็บที่สำคัญก็คือจะต้องใช้ผ้าที่ได้รับนี้นะคะเป็นส่วนประกอบของชุดที่ออกแบบมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกณฑ์การตัดสินของคณะกรรมการก็มีด้วยกันสามข้อค่ะข้อหนึ่งมีความคิดสร้างสรรค์ในการประยุกต์ใช้ผ้าไทยในการออกแบบ ข้อสองมีความสวยงามสวมใส่ได้จริงและข้อสามดึงเอาเอกลักษณ์ของผ้าไทยออกมาใช้ได้อย่างชัดเจนและโดดเด่น และพิเศษในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากนางแบบกิตติมศักดิ์ซึ่งถือได้ว่าเป็นระดับแถวหน้าของเมืองไทยเลยทีเดียวและน้อยครั้งมากนะคะที่จะเห็นพวกเธอมาอยู่บนเวทีเดียวกันพร้อมๆกันแต่วันนี้พวกเธอเหล่านั้นให้เกียรติกับรายการของเราค่ะ
เราก็อยากทำให้คุณแม่ใส่นี่แหละก็เลยเอาอาชีพของคุณแม่มาทำเป็น conceptual ดีกว่า คุณแม่ขายปาท่องโก๋เกลียว ก็เลยแบบทำ detail ให้เป็นเกลียวๆการไขว้อะไรพวกนี้ครับ
ก็ทุกคนมีสไตล์เป็นของตัวเองอะแล้วคือไม่ใช่ว่าคนทุกคนจะมาชอบงานเราอะ เราไม่จำเป็นต้องทำงานให้ทุกๆคนชอบก็ได้อะ เลยเลยอยากเห็นแม่ในแบบ ในแบบสไตล์ที่เราเป็น เหมือนกันว่าแบบ ถ้าเขาใส่มันจะเป็นแบบไหนเขาถ้าเขาเห็นเขาจะชอบไหมว่าแบบเราทำชุดเนี้ยให้เขานะอะไรแบบเนี้ย
ผ้าไทยมันแบบ ยากมากในการทำแต่ซึ่งเป็นโจทย์ที่แบบเราต้องทำให้ได้ค่ะอืมเราเราถึงได้เรียนรู้ว่าเออจริงๆผ้าไหมลูกแก้วตามที่เราคิดเนี่ยมัน คิดว่าจะเป็นแบบนี้จริงๆมันไม่ใช่ก็ต้องเก็บเอาไว้อะค่ะ
น้องนัทยังดูแบบ ประสบการณ์น้อยมั้งหรือเปล่าไม่รู้เป็นเด็กวุ่นเวอร์ น้องนัทอาจจะมี detail ที่ เยอะไปอะไรอย่างเงี้ย มั่นใจทุก week นะมั่นใจทุก week <laughs> ก็ไม่ได้แย่ชุดอะชุดสวยก็สวยเห็นไหมโอ้สวยทุก week
เชื่อมั่นว่าเราทำแบบ ตามที่เราต้องการไว้แล้ว แล้วก็ตามที่เราตั้งใจไว้ แล้วก็ถือว่าเป็นความมั่นใจในชุดของเรามากกว่า ไม่ได้ไม่ได้ทำงานแบบเปรียบเทียบกับน้องๆ หรือเปรียบเทียบกับคู่แข่งนะ แต่ก็เปรียบเทียบกับตัวเอง
หนูได้โจทย์สีชมพูมา มันแสดงถึงความเป็นผู้หญิง ความดึงความอ่อนหวานของผู้หญิง หนูคิดว่ามันยังมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ถูกเบรกด้วยสีเทา ทำให้สีชมพูดูมีความเคร่งขรึมมากขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะ หนูว่าน่ากลัวที่สุดคงเป็นพี่พี่ไอซ์อะค่ะ กระบวนการคิดเขาแบบ มันเหมือนไปอีกขั้นหนึ่งแล้วอะ
เหมือนนางแบบอย่างเงี้ยครับก็ภาวนาอยากได้พี่คาร่าอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณแม่คุณแม่มีความสง่างาม ถ้าได้พี่คาร่าเนี่ยจะตอบโจทย์ชุดชุดนี้มากและจะตอบโจทย์แบบชุดที่ทำให้คุณแม่มาก เพราะว่าชุดอะชุดนี้คือมันเป็นเหมือนเรื่องของการย้อนความทรงจำของแม่ครับคือเสื้อที่แม่ใส่ตอนที่แม่ไปเที่ยวกับพ่ออะไรเงี้ยครับแล้วทำให้มันเป็นใหม่ให้ให้เข้ากับวัยแม่ในปัจจุบันอะไรเงี้ยครับ
ไม่มั่นใจ <laughs> ถามเชยไหมแอร์เห็นแอร์ก็ยังรู้สึกว่ามันเชยอยู่นะ แต่ ชอบไหมแอร์ก็ก็ชอบนะ ชอบแต่เชยไหมก็เชย เออ งานมันก็ ก็ถ้ามันออกมาแบบเนี้ย ในเมื่อเรารู้ตัวเราจะไปนั่งนอยกับมันก็ใช่เรื่องเนาะ แอร์เชียร์พอพอค่อยๆค่อยๆพัฒนา พอรู้สึกว่าเหมือนจับจุดได้เร็วอะเรียนรู้ได้ไว มันเป็นอะไรที่แบบอยากเห็นต่อไปอะว่าเออแล้วต่อไปพอจะทำอะไรออกมา
ชุดโอเคนะครับ ได้ได้ได้ตามที่ต้องการเป๊ะเลย ผมก็ทำให้เต็มที่ทุกๆวีคครับคืออยากทำให้ออกมาให้ดีที่สุดก็คือ ก็อยากจะรักษาระดับของเราไว้อะครับ ไม่อยากแบบว่า week จะชนะ week นี้จะออกไปคะแนนไม่ดีเลยอย่างเงี้ยครับ มันก็มันก็คงดูไม่ดีมั้งครับ
เรารู้สึกว่าเราก็เต็มที่กับทุกวีคอะไรเงี้ยอาจจะมีเข้าตากรรมการบ้างไม่เข้าบ้างอะไรเงี้ย
ขอเชิญส่งภาพถ่ายในหัวข้อแม่ลูกผูกพันผ้าไทย เข้ามาในรายการผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ทอฟ้าผ้าไทย รูปที่ได้รับการคัดเลือกจากทางรายการจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาททุกสัปดาห์ และรูปที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือผู้ที่ได้รับรางวัลในสัปดาห์นี้ค่ะ